สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IT around U นะครับ ช่องที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สาระต่างๆ เกี่ยวกับ IT ที่ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานประจำของท่าน เกี่ยวกับการเรียนการสอนได้อย่างดีที่สุดเลยนะครับ วันนี้นะครับเช่นเคยครับ อาจารย์มีความรู้ดีๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ที่บอกว่านักสืบโซเชียลเนี่ยเขามักจะใช้ในการค้นหาแหล่งที่มาของรูปต่างๆว่ามีความใกล้เคียงนะครับ หรือว่าเขาไปเอารูปมาจากตรงไหนนะครับ หรือบางทีเนี่ยเราจะพบว่าในข่าวที่มีอยู่ในโซเชียลเนี่ยนะครับมีการปรับแต่งข้อความหรือว่าปรับแต่งรูปภาพนะครับ ซึ่งก็ทั้งเป็นจริงหรือเป็นเท็จเนี่ยต้องบอกว่าก็สร้างความปวดหัวให้กับเรามากพอสมควรเลยครับ เราจะค้นหาแหล่งที่มาของรูปได้อย่างไรนะครับ ในวิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ และเราจะทำทุกอย่างค้นบนผ่านทางมือถือ ผ่านทางตัว Google Chrome นะครับ ครั้งเดียวโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแอปพลิเคชันเลย มาติดตามรับชมกันได้นะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนั้นนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์นะครับ Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอคลิปดีๆต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ เทคนิคที่อาจารย์จะแนะนำนะครับในการค้นรูปภาพหรือว่าแหล่งที่มาของรูปนั้นนะครับ อาจารย์จะใช้เครื่องมือหนึ่งครับที่ชื่อว่า Google Lens นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือที่นักสืบโซเชียลเนี่ยนะครับก็มักจะใช้เครื่องมือนี้แหละครับในการค้นหาแหล่งที่มาของรูปภาพนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ Google Lens นั้นได้เต็มประสิทธิภาพนะครับอาจารย์อยากจะแนะนำการติดตั้ง Google Lens เพื่อให้ Google Lens นั้นถูกสามารถเรียกใช้ได้จาก Google Chrome ของเราเลยนะครับ มีวิธีการอย่างไรนะอ่าก่อนอื่นนะครับ ให้เราเปิดที่ตัวเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ ที่ address bar ด้านบนนะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Chrome นะครับ ตั้งค่าครั้งเดียวนะครับ Chrome แล้วก็ colon slash slash ตามด้วยคำว่า flag นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็กด enter ได้เลยครับ มือถือที่อาจารย์ทดสอบนะครับ เป็นมือถือของตัว Android นะครับแต่อาจารย์คิดว่าในตัว Apple น่าจะคล้ายๆกันนะครับ เดิมทีนั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอเซตค่าก่อนนะครับ สิ่งเราจะต้องค้นหานะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า Google Lens นะครับ ในส่วนของช่องการค้นหาที่อยู่ทางด้านบนนะครับ ใต้คำว่า Chrome slash slash flag นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Google Lens ครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Enter ครับ เพื่อทำการค้นหานะครับ แล้วเราจะเจอข้อความด้านล่างครับ อ่านะครับ เราเจอข้อความด้านล่าง อ่าเราจะใช้นะครับ ตรงนี้นะครับ Google Lens Power Image Search in the Context Menu นะครับ ค่า default นะครับ จะถูกกำหนดไว้เป็น default นะครับ ขอให้เราเลื่อนมาเป็น enable นะครับ จากนั้นก็กดปุ่มด้านล่างครับ กดปุ่ม relaunch นะครับ หนึ่งครั้ง อ่า วิธีการ setup แบบนี้นะครับ จะเป็นการฝังเมนูทำให้ Google Lens เนี่ย สามารถค้นหารูปภาพโดยตรงจากตัว Google Chrome ได้เลยครับ เจ๋งมากๆเลยนะครับ สมมุตินะเรากลับไปที่ Google ปกตินะครับ สมมุติว่าอาจารย์อยากค้นหา เราอาจจะค้นข้อมูลไปนะครับสมมุติอาจารย์ขอค้นแบบคำแบบง่ายๆแล้วกันนะ อย่างเช่นกะเพราไก่ครับ แล้วก็ค้นเลย นะครับ อ่าแล้วเราก็ไปคลิกที่ ค้นรูป นะครับ ค้นรูปนะครับ เราก็จะเจอรูปกะเพราไก่เยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ สมมุติว่าเราสนใจเอารูปตรงนี้แล้วกันนะอาจารย์จะคลิกเข้าไปนะครับ เกิดเราค้นไปค้นมานะครับ เราสงสัยว่ารูปนี้ มันเป็นรูป original ไหม มันเอามาจากตรงไหนนะครับ วิธีการหาเบาะแสเนี่ยนะครับ เราก็จะ เอานิ้วไปจิ้มที่รูปนี้ค้างไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีครับ จะเกิดเมนูใหม่ขึ้นมาที่ชื่อว่าค้นหาภาพจาก Google Lens ครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะ จากนั้นครับรูปของเรานะครับ ก็จะถูกนำไปค้นหานะครับ แล้วเมื่อค้นเจอปุ๊บ เขาก็จะ display ข้อมูลที่มีความใกล้เคียง นะครับ นั่นคือเบาะแสครับ ที่นักสืบโซเชียลทั้งหลายเนี่ยก็มักจะติดตามข้อมูลเหล่านี้ ในบางครั้งเนี่ยเราก็จะสามารถติดตามได้ไปจนถึงรูปที่มีความใกล้เคียงกันนะครับ หรืออาจจะเป็นรูปเดียวกัน แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแค่โทนสีต่างๆ ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันต่างๆ นานามากขึ้นเลย ก็เป็นว่าได้นะครับ ซึ่งถือว่าเครื่องมือนี้เจ๋งมากๆเลยนะครับ นอกจากการค้นหาด้วยรูปแล้วนะครับ เรายังค้นหาด้วยข้อความอะไรต่างๆ เราสามารถสวิตช์หา option ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะค้นหาอะไรนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นประโยชน์สุดๆเลยนะครับ ก็คือเป็นการใช้ Google Lens ที่อยู่บน Google Chrome Web Browser ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาในการสวิตช์ข้อมูลไปมานะครับ หวังว่าองค์ความรู้ในวันนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะครับ ที่กำลังตามหาข้อมูล หาแหล่งข้อมูลของรูปภาพที่มีความถูกต้อง และเรายังสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับการเรียนของเราได้ด้วยครับ ตัวอย่างเช่น น้องๆอาจจะไปเจอรูปดอกไม้บางบางอันนะครับ แต่เราไม่รู้ว่ารูปดอกไม้นั้นคือรูปอะไรนะครับ เราก็สามารถแตะที่รูปแล้วก็เลือกที่ค้นหาจาก Google Lens ครับ เราก็จะได้คำตอบของชื่อของดอกไม้หรือแหล่งที่มาของภาพนั้นๆนะครับ ถือว่าก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากๆเลยนะครับนะ สามารถเอาไปใช้งานได้หลากหลาย โซลูชันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้นะครับ ดีๆที่จะแบ่งปันให้กับทุกๆท่านนะครับ ขอให้สนุกกับการใช้ Google Lens นะครับ แล้วก็อย่างไรเนี่ย เราก็จะมาพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ